ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค uno มือใหม่เลยนะฮะวันนี้ โอ้ศูนย์หมดเลย มาลองเล่นกันดีกว่า uno เป็นเกมการ์ดนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงนะ มันน่าจะมี tutorial ใช่ปะ โอเค tutorial นี่ไง มันเล่นยังไง อืม อ๋อมีการ์ด ก็คือจะเล่นการ์ดนะครับ แล้วว่าแล้วก็เรียงต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะ เรียงตามเลขก็ได้ ตามสีก็ได้ หรือสัญลักษณ์ก็ได้นะ อันนี้คือลงสีแดงใช่ปะ เราไม่มีเบอร์เจ็ดนะครับ งั้นก็นี่นะ ลงสีแดง เขาก็ลงสีแดงมาด้วยนะ อุ้ย เบอร์หก เราไม่มีเลขหกใช่ไหม แต่เรามีสี เฮ้ย อะไรอะ สีฟ้า การ์ดนี้จะทำให้จั่วสอง สองใบนะครับ ทำให้อีกคนนึงจั่วสองใบนะ มา นี่ไง คนนี้เขาจะจั่วสองใบ ใช่ปะ โอเค นั่นไง จั่วไปแล้วนะครับ สองใบ ส่วนอันนี้จะเป็น wild card ใช้ตอนไหนก็ได้ โอ้ เรียกว่าเป็นการ์ดพิเศษนั่นเอง ใช่ไหม มา ลองดู แล้วต้องเลือกสีใช่ปะ อ๋อ โอเค เอาเป็นสี สีเขียวแล้วกัน ผมชอบสีเขียว มา อ๋อ นี่ไง แล้วเขาก็ลงสีเขียวมานะครับ อะไรอ่ะ การ์ด บวกสี่ คือจั่วสี่ใบเหรอ Challenge Wild Card Wild Card สี่ อืม อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เขามีสีเหลืองในในมือนะครับ ก็กด Challenge ได้ โอเค มา Challenge ปั๊บ เฮ้ย มีสีเหลือง โอ้ โดนสี่ใบใช่ไหม เต็มไม้เต็มมือนะครับ อืม สำเร็จตาเราใช่ไหม เรานี่แล้วกัน ลงเบอร์สี่ สีเหลืองไป เกมนี้รู้สึกว่าใครการ์ดหมดมือก่อนนี่จะชนะนะครับ ประมาณนั้นนะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เคยเห็นผ่านๆไม่เคยเล่นเลย แล้วก็ลงอันนี้ สีเหลือง เฮ้ย เบอร์สาม อ๋อ คือถ้าเกิดว่าเราจะเหลือการ์ดแค่ใบเดียวในมือเนี่ย เราต้องกดนี่นะ uno ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ลงการ์ดปั๊บ โอเค และอันนี้คืออะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครลืมร้อง uno นะครับ เราจะสามารถ challenge เขาได้นะ นี่ไง กด challenge ปั๊บ แล้ว อ๋อ คือถ้าเกิดลืมเรียก ลืมตะโกน uno นะ จะโดนจั่วการ์ดเพิ่มสองใบนะครับ เออ เฮ้ย งี้เราก็ชนะแล้วดิ นี่ไง การ์ดหมดมือนะครับ อืม ต้องดูแต้มด้วย เอาละมา ประมาณนี้ อู้ ชนะนะครับ อันนี้มันเป็น tutorial นะ เราชนะอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเค มา พอจะรู้แล้วเล่นยังไง เอาละ งั้นก็มาลองเล่นดู มันมีโหมดออนไลน์ใช่ไหม คุ้นๆ นี่ไง เฮ้ย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เราเข้าเพย์ ลองดูก่อน โอ้ คลาสสิก uno แต่ว่าผมไม่ได้มีเพื่อนในเล่น uno ดิ งั้นเล่นออนไลน์แล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ มันมีนี่ด้วยนะ เรามาแต่งโปรไฟล์ได้นะครับ นี่นะ โปรไฟล์ผมนี่คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์มันเลยนะ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ เพิ่งโหลดมาเมื่อคืนนี้เอง เข้ามาแต่งโปรไฟล์เล่นเฉยๆ <laughs> ผมเลือกไปนี่แล้วกันนะ น้องกระต่ายนะครับ น่ารักดี หน้าตาดูแบบว่า ติ๊งตองเหมือนผมดีนะครับ แล้วก็อันนี้มีกรอบด้วย มีกรอบขนม กรอบอะไรไม่รู้นะครับ กรอบรูปดอกไม้ เฮ้ยนี่ก็สวยนะ อันนี้ก็ อันนี้ผมเลือกอันนี้เอาไว้นะครับ เป็นอวกาศนะ หรืออันนี้ดีวะ อันนี้แล้วกันนะ มันดูสีเขียวสวยดีนะครับ อ่า แล้วก็มีนี่ My Design นะครับ อันนี้มันจะทำให้เราแต่ง แต่งกระดานได้นะครับ สุดยอดไปเลย กระดานหรือพื้นฐานคืออันนี้นะ สีแดงๆนะครับ ส่วนนี้เมื่อคืนผมเข้ามา นี่เข้ามาแต่งเล่นนะครับ มีให้เลือกด้วยแหละ ดูดิ มีกระดานหลายอันเลย เออ สวยดีนะครับ ผมเลือกอันนี้นะ มันดูชิลดีนะครับ แล้วก็มีนี่ มีการ์ดด้วย มีปลดล็อกด้วยนะ เล่นไปเรื่อยๆจะปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีซื้อ ดี แอล ซี ได้นะ โอ้เพียบเลยว่ะ อุ้ยเต็มเลย อันนี้น่ารัก อันนี้สวยว่ะ เท่ดี แต่ว่ามันต้องเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม ถึงจะถึงจะได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีนะ เราจะมีการ์ดแบบธรรมดาไปก่อน โอเค อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ <laughs> อลังการ ส่วนอันนี้เป็นเพลง โอเค ผมเลือกเพลงนี้นะ อันนี้แบบเพลงแบบชวนหลับมาก ชิลจัด อันนี้เพลงกระต่าย เอาเพลงนี้แหละดีแล้วนะครับ อันนี้มีเสียง พอ uno ได้ โอ้โห เสียงหลากหลายมาก โอเค ประมาณนี้นะ ผมแต่งไว้สี่อันนะครับ <laughs> ไป เอาละเล่นดีกว่า จอยออนไลน์เลย อืม loading มันจะมีคนเล่นใช่ไหม โอเค มา โหลดนานมาก อุ้ย มาแล้ว อ้าว อ๋อ จอยออนไลน์ อันนี้คือ Free for All นะครับ ส่วนสองกับสองนี่คือน่าจะเป็น สอง วี สอง นี่จะเป็นแบบเหมือนทีมอะนะ สองคนช่วยกันนะครับ แต่ผมเล่นคนเดียวดีกว่า ไม่อยากไปภาระใครนะครับ ไม่เคยเล่นเลยอะ มา เอาคลาสสิกแล้วกันนะ ป๊าบ จะได้ไวๆ อืม อุ้ย มินนี่ สวัสดีครับ มาไวนะเนี่ยวันนี้ <laughs> ไวมาก เพิ่งเห็นโทษทีนะฮะ มา stream แก้เหงานะ อืม อะไรอะ Match Info เหมือนจะมีกติกาเพิ่มเหรอ คืออะไรไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่ามาลองเล่นดูแล้วกันนะ อ้าว ทำไมมันค้างอะ มันค้าง ฮัลโหล เฮ้ย uno ค้าง ถามจริง เฮ้ย เอ้า ไม่ค้างนี่หว่า ก็เล่นได้นี่ อ้าว ไม่เหลือผู้เล่นในแมตช์แล้ว เอ้า กรรม คือ คืออะไรวะ บ้าชะมัด เอ่อ เอานี้แล้วกันนะ ลองเอาดีไซน์ที่เราตั้งเอาไว้นี่ ผมจะใช้อันนี้นะ มา ลองดู ไม่น่าเชื่อว่ามินนี่มาดูทันด้วยนะครับ <laughs> เพิ่งเริ่มเลย มือใหม่สุดๆเลย uno เล่นไงไม่รู้นะ ลองเล่นดูนะครับ แต่เกมนี้มันมันรอห้องนานไหมอะ เมื่อกี้เกมเมื่อกี้เฟลไปรอบหนึ่งนะครับ อืม หมุนแข่งเลยอะ หาห้องนานมาก ฮัลโหล ฮัลโหล โหห้องหาห้องนานจัด เดี๋ยวผมสลับจอไปแป๊บนึงนะครับ จอผมภาพมันขึ้นปะ หรือมันเป็นจอดำครับ ไม่แน่ใจ มันขึ้นใช่ไหม อืม โอเค มา มันได้เกมหรือยัง ยังไม่ได้เกมอีกหรือ เฮ้ย หรือว่า มันไม่ใช่ละ เดี๋ยว ผมว่ามันไม่ใช่ละ มันนานไปแล้ว เอาคลาสสิกแล้วกันนะ เอา customize แล้วมันแบบว่าเหมือนจะนานจัด นี่อะ เอา กำคนเต็มนะครับ ห้องเต็มเล่นไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันหมุนหมุนตลอดใช่ป่ะ เน็ตไม่ดี เดี๋ยวโอเค อืม ยังไงดี แป๊บนึงนะ หรือว่าผมตั้งค่ามัน มันตั้งค่ายังไง ไม่ได้แล้ว บ้าจัง อืม มันหมุนใช่ปะ เฮ้ย หรือว่าผมรี ผม re stream ใหม่ดีวะ เฮ้ย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม restream แป๊บนึงนะ เผื่อมันจะไม่หมุนนะครับ มา เดี๋ยวมาใหม่นะ แป๊บนึง